สวัสดีครับ นี่คือ s-DIMENSION นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กับคำถามที่ว่า CPU H Series นะครับไม่น่าซื้อเพราะว่ากินไฟกว่า U Series หรือเปล่านะครับเรียกได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย CPU H Series นะครับไม่ได้มีแค่ในโน้ตบุ๊ก gaming แล้วนะครับแต่มาพร้อมกับโน้ตบุ๊ก mainstream ต่างๆนะครับที่เป็นทั้ง 14 นิ้วและ 15 นิ้ว รวมไปถึงโน้ตบุ๊กทัชสกรีนนะครับก็มีให้เห็นเหมือนกันสำหรับพวกทัชสกรีนได้ออปชันเยอะๆนะครับพับหน้าจอได้ 360 องศาอะไรประมาณนี้นะครับ CPU H Series เนี่ยก็วางจำหน่ายในพวกโน้ตบุ๊กประมาณนี้แล้วในหลาย ๆ แบรนด์ด้วย ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดในส่วนตัว CPU H Series นะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาแบตเตอรี่หมดไวจริงหรือเปล่านะครับเมื่อเทียบกับ U Series แล้วเนี่ยความต่างมันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเรามารับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เอาจริงแล้วนะครับสำหรับตัวเลขสเปคนะครับใน CPU ต่างๆเนี่ยเราก็เทียบกันได้จาก Base Power อยู่แล้วนะครับซึ่งก็จะมีแจ้งในตัว CPU ตัวนั้นๆที่โน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นใช้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะมองแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีปัจจัยเรื่องของตัว RAM นะครับเรื่องของตัวแบตเตอรี่ที่เขาใส่มาด้วยนะครับว่าเขาให้มากี่วัตต์กี่เซลล์อันนี้ก็อาจจะมีผลนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเรามองจากแค่ U กับ H เนี่ยแน่นอนว่า U Series เนี่ยเขาก็กินไฟน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับไม่งั้นโน้ตบุ๊กที่เขาเคลมว่าใช้งานได้ยาวๆเนี่ยเขาคงไม่ใส่ U Series มาอย่างตัว Zenbook OLED นะครับรุ่น UX5304VA นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับ CPU U Series นะครับอย่าง i7 1355U นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดไฟมากนะครับ Base Power เนี่ย15 วัตต์เท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวประหยัดไฟสุดๆเลยนะครับแล้วก็เป็น segment ระดับท็อปด้วยนะครับทีนี้ถามว่าแล้วรุ่น Slim เนี่ยเขามีใช้ H Series บ้างหรือเปล่านะครับก็แน่นอนนะครับมีอยู่แล้วแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้กันเยอะนะครับอย่าง Lenovo Yoga Pro นะครับ ASUS Zenbook 14X OLED อะไรแบบนี้นะครับในหลายๆตัวเนี่ยก็มาพร้อมกับการ์ดจอแยกด้วยซ้ำ RTX 4050 เนี่ยก็มีเห็นในหลาย ๆ แบรนด์แล้วนะครับกับพวกซีรีส์ Slim แล้วใส่การ์ดจอแยกมาแถมยังมาพร้อมกับ CPU H Series ด้วยนะครับทีนี้ก็มาถึงคำถามกันเลยนะครับว่า U Series กับ H Series เนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะครับแล้ว U Series เนี่ยประหยัดไฟมากกว่าเท่าไหร่นะครับแน่นอนว่าผมก็จับ test เลยนะครับจับทดสอบเลยกับโน้ตบุ๊ก2รุ่นนะครับที่มาพร้อมกับ U Series กับ H Series ก็เท่าที่ผมได้ทดสอบไปนะครับกับการ test นะครับเปิดวิดีโอ 4K นะครับประมาณ 20 นาทีนะครับความสว่างเนี่ยตั้งไว้ที่ 50% นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวลำโพงเนี่ยตั้งไว้ที่ 50% เหมือนกัน ส่วน Wi-Fi อันนี้ไม่ได้เชื่อมต่อไว้นะครับก็ disable ไปนะครับทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth เลยนะครับก็ปรากฏว่านะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กนะครับที่ใช้ CPU เป็นตัว i7 1355U เนี่ย base power ของเขา 15 วัตต์นะครับก็ปรากฏว่ากินแบตเตอรี่นะครับจากแบตเตอรี่ 99%นะครับก็เหลือที่ 97%นะครับกินแบตเตอรี่ไปแค่ 2%เท่านั้นเองนะครับสำหรับการเปิดไฟล์ 4K นะครับเป็นเวลา 20 นาทีนะครับส่วนตัว H Series นะครับรุ่นที่ทดสอบเนี่ยเป็นตัว Vivobook 14X นะครับ S3404VA นะครับตัวนี้ก็ใช้เป็น CPU Intel Core i5 นะครับ 13500H Base Power เนี่ยเป็น 45 วัตต์เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจากแบตเตอรี่นะครับประมาณ 98% เนี่ยก็ลดลงไปเหลือที่ 91% นะครับก็คือหายไปที่ 7% เลยนะครับการ setting ต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับการเปิดวิดีโอก็กินเวลาเท่ากัน 20 นาที ลดไปที่ 7% นะครับก็ CPU S Series นะครับในส่วนตัว ASUS VivoBook เนี่ยก็กินไฟกว่า ZenBook อยู่แล้วนะครับส่วนตัว U Series อย่าง ZenBook เนี่ยค่อนข้างประหยัดมากๆนะครับกินไฟแค่ 2% เท่านั้นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนตัว CPU S Series กับ U Series ในฝั่งของ AMD กันบ้างนะครับทีนี้ S Series เนี่ยผมจะหารุ่นที่ความจุแบตเตอรี่เยอะๆนะครับสัก 50 วัตต์อาวนะครับเป็น 3 เซลล์นะครับส่วนตัว U Series เนี่ยที่เราได้หามานะครับก็จะเป็นพวกตัว Mainstream ตัวระดับกลางๆเลยนะครับเป็น 37 วัตต์ hour แบตเตอรี่ 2 เซลล์เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าได้เป็น U Series Base Power เนี่ย 15 วัตต์นะครับส่วนตัว S Series นะครับได้เป็นตัว Ryzen 7 5800H ตัวนี้ Base Power 45 วัตต์นะครับเป็นรุ่น D1603QA ส่วนตัว Ryzen 5700U เนี่ยเป็นตัว D515UA นะครับซึ่งก็อาจจะเป็น segment ที่ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับระดับกลางๆ แล้วก็แน่นอนนะครับเท่าที่ทดสอบไปนะครับ setting ที่ผมได้ทดสอบไปเนี่ยก็เหมือนกับตัว Intel เมื่อกี้เลยนะครับตั้ง brightness เป็น 50 นะครับลำโพงเนี่ยดังที่ 50% นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว Wi-Fi กับ Bluetooth เนี่ยก็ disable เอาไว้นะครับปรากฏว่านะครับสำหรับตัว AMD Ryzen 7 5800H นะครับตัวนี้ run วิดีโอ 4K 20 นาทีนะครับแบตเตอรี่เนี่ยลดไปที่ 6% ทีนี้เราจะมาดูในส่วนตัว AMD Ryzen 7 5700U กันบ้างนะครับกับ D515UA นะครับ setting เดียวกันนะครับแน่นอนว่าเมื่อ run ครบ 20 นาทีแล้วเนี่ยสำหรับวิดีโอ 4K เนี่ยลดลงไปนะครับที่ 5% น้อยกว่า Ryzen 5800H แค่ 1% นะครับซึ่งก็ต้องบ่งบอกว่าต่อให้เป็น S Series นะครับแต่ว่าได้แบตเตอรี่ที่ความจุค่อนข้างเยอะเนี่ยทำให้ได้เปรียบในเรื่องของระยะเวลาการใช้งานเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อพิจารณาหนึ่งนะครับในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสำหรับคนที่อยากได้การใช้งานที่ยาวนานนะครับก็พยายามดูในเรื่องของตัวสเปคแบตเตอรี่ที่เขาให้มาด้วยนะครับว่าเขาให้แบตเตอรี่อะไรมากี่เซลล์กี่วัตต์ hour นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น option หลักๆสำคัญในการเพิ่มราคาของโน้ตบุ๊กหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครเน้นแบตเตอรี่ระยะยาวก็พยายามดูตรงนี้ก่อนซื้อกันด้วยนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับหัวข้อที่ว่า CPU S Series นะครับกับ U Series ตัวไหนประหยัดไฟกว่า S Series กินไฟกว่าจริงไหมนะครับผลทดสอบก็ประมาณนี้เลยอันนี้แบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าผมก็จะไม่ได้มีตัวเลือกในการทดสอบเยอะนะครับพอหาเครื่องไหนมา test ได้เนี่ยก็จับ test เครื่องที่มีก่อนนะครับแล้วก็ต้องบอกอีกนิดนึงนะครับว่า S-DIMENSION ไม่มีสปอนเซอร์นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะดูคลิปแนะนำ5โน้ตบุ๊กนะครับอาจจะคิดว่า S-DIMENSION เนี่ยมีสปอนเซอร์กับแบรนด์นั้นๆหรือเปล่าอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้บอกเลยว่ายังไม่มีนะครับถ้ามีก็ดีเลยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับกับ sub ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 7,000 ต้นนะยังไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับเครื่องที่พยายามถ่ายนะครับแล้วก็พยายามหา research มาเนี่ยก็เป็นการหาด้วยตัวเองนะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์มาจ้างให้พูดถึงอันนี้ก็ต้องฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคอนเทนต์แนะนำ5โน้ตบุ๊กนะครับหลักๆผมจะพิจารณาจากความคุ้มค่าเลยนะครับว่าเฮ้ยผมเห็นว่ารุ่นนี้มันคุ้มดีนะครับก็หยิบมาแนะนำให้ได้รู้จักให้ได้เห็นกันนะครับว่ารุ่นนี้เขาคุ้มยังไงสเปคอะไรบ้างราคากลางนะวันที่ลงคลิปเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับยังไงอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเรื่องแนะนำ5โน้ตบุ๊กนะครับอาจจะขาดตกบกพร่องรุ่นไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะพยายามแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการแนะนำ5โน้ตบุ๊กนะครับผมอาจจะไม่ได้เข้าถึงทุกแบรนด์นะครับแต่จะพยายาม เข้าถึงให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการแนะนำโน้ตบุ๊กมากที่สุดนะครับเพราะว่าเครื่องหนึ่งเนี่ยไม่ใช่บาท2บาทนะครับเป็นหมื่นนะครับก็ต้องดูให้ละเอียดนิดนึงนะครับก่อนซื้อไม่ว่าจะเป็นการดูก่อนไปซื้อหน้าร้านนะครับหรือว่าอาจจะถึงหน้าร้านแล้วนะครับเห็นรุ่นนี้เห็นโปรโมเตอร์เขาแนะนำรุ่นนี้แล้วยังลังเลอยู่นะครับดูรีวิวก่อนก็มาดูความคิดเห็นจาก s-DIMENSION ก่อนก็ได้นะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อหน้าร้านหรือซื้อตามร้านออนไลน์ต่างๆก็สุดจะแล้วแต่นะครับออกทะเลไปไกลแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาคลิปนี้นิดนึงนะครับคลิปนี้ก็แน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปว่าให้ดูในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นวัตต์ hour นะครับกี่เซลล์กี่วัตต์ hour ต่างๆนะครับแล้วก็ให้ดูในเรื่องของตัวพวกแรมด้วยนะครับถ้าเป็น LP นะครับ LP ก็แน่นอนว่าจะประหยัดไฟกว่าพวก DDR ปกติเพียงแต่ว่าอาจจะจำกัดในเรื่องของออปชันการอัปเกรดส่วนใหญ่เลยนะครับรุ่นที่มาพร้อมกับ LP เนี่ยจะไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนะครับเรื่องของการเลือกซื้อนะครับโน้ตบุ๊กที่แบตเตอรี่อึดๆใช้งานได้ยาวนานนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้คลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำมีอะไรมารีวิวอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ